พี่อยากไปนะ ชอบไปสวนอยากไป
ทำไมอะ
แต่ไปไม่ได้คือพี่อ่ะต้องไปมาเก๊า
ค่ะสวนเลยทำไมอ่ะ
ไปมาเก๊า
เป็นโรคเกาต์เหรอ
ไปต่างประเทศ
ไม่ใช่โรคเกาต์
ไม่ต้องไปเป็นกขอคอเขาหน่อยค่ะ เพราะว่า
อ๋
อ๋อเหรอคะ
สมาพรเที่ยวที่แล้วที่เขา
อ
ไปกับกัปตันอีกแล้ว
ไปเนี่ย เขาไปกับกัปตัน
อ้าวตลอด
แล้วไม่จบสักทีค่ะคุณผู้ชม
ตลอด
นี่วันนี้นะเขาบอกว่าไปทานเลือดไปทานก้อนหินกัน
ไม่กลับสักทีไม่กลับ
เออ
เราจะต้องตามไปดูค่ะ ว่าเลือดกับก้อนหินคืออะไรทำไมถึงต้องไปทานกันถึงมาเก๊าไปด้วยกันเลยค่ะ แจ๋วพากินค่ะ นี่เลยค่ะ ไปที่ลิสเทอโรนะคะ restaurant นะคะ ก็ตามไปเพื่อที่จะไปแทรกระหว่างกลางระหว่างสมาพรกับกัปตันวรเนตรลาภพระบางนะคะ เธอก็ยังควงกันมาทานอาหารกันนะคะเขาบอกว่าร้านนี้นี่ตั้งอยู่ทางใต้ของคาบสมุทรมาเก๊าบนถนนบารานะคะ
ไปกันตลอดเลย ดูเซ่
ที่เขาทานกันอยู่เนี่ยแหละค่ะที่เขาเรียกว่าเลือดและก้อนหินเป็นชื่อเมนูนะคะแล้วคุณผู้ชมดูมันเหมือนเลือดกับก้อนหินตรงไหน
อ้าวเหรอ
นี่คือ
นะคะ
ค่ะ
ก้อนหิน
ก็คือเขาบอกว่าไอ้ไอ้สีแดงๆเนี่ยเขาเรียกว่าซันเกรียเป็นเครื่องดื่มจากผลไม้หมักโรยด้วยเนื้อผลไม้แล้วก็ขนมปังนะคะ เวลาเห็นทานเนี่ยก็เหมือนมันจะเป็นสีแดงๆมันก็เลยเหมือนกับเลือดขนมปังก็เหมือนกับก้อนหินนั่นเองเป็นที่พามาทานวันนี้เป็นอาหารแมคคานิสคืออาหารพื้นเมืองของโปรตุเกสนั่นเองนะคะเขาบอกเมนูนี้จะเป็นเมนูเริ่มต้นมื้ออาหารนะคะ
อ๋อ
แต่ว่าอย่าเพิ่งทานจนอิ่มนะคะเขาบอกว่าก็จะมีอันนี้หอยลายอบค่ะ เป็นหอยลายตัวโตๆแล้วผัดกับไวน์ขาว ทานให้อร่อยต้องเอาขนมปังเนี่ยมาจิ้มกับน้ำที่ผัดหอยนั่นแหละค่ะ
อืม
คือกวาดให้หมดเช็ดให้หมดเลยเขาบอกว่าแจ๋วจริงๆสภาสมาพรทานมาแล้วนะคะ
อืม
ส่วนอีกหนึ่งเมนูค่ะก็คือมันฝรั่งทอดค่ะ วิธีการของเขาก็คือเอามันฝรั่งเนี่ยบดจนละเอียด แล้วก็ผสมกับไส้กรอกไอตัวไส้กรอกเนี่ยรสชาติจะคล้ายๆกับปลาเค็มบ้านเรา แต่พอมาบดรวมกับมันฝรั่งแล้วจะได้รสชาติแปลกไปอีกแบบหนึ่งต้องลองไปทานดูนะคะ นี่ก็ทานกันไปนะคะอืมอีกเมนูหนึ่งค่ะที่จะแนะนำก็คือกุ้งเย็นนะคะ กุ้งเย็นเนี่ยสมาพรไปทานมาแล้ว บอกว่าตอนแรกเห็นก็
ค่ะ
หน้าตาจะคล้ายๆกับผัดกะเพราบ้านเรา แต่พอชิมเข้าไปนี่นี่คล้ายๆกับผัดกะเพรานะแต่พอชิมเข้าไปเขาบอกว่ารสชาติมันจะกลมกล่อมมากๆนะกลมกล่อมมากๆนะคะ
ค่ะ
คือหยุดไม่ได้เลยทีเดียวนะคะ อันนี้คือเมนูที่เรียกว่ากุ้งเย็นนะคะ มาถึงเมนูร้อนๆกันบ้างค่ะอันนี้ซดคล่องคลอก็คือซุปมันบดค่ะ จะโรยด้วยคะน้าซอยแล้วก็ไส้กรอกซอยค่ะซดแล้วคล่องคออย่าบอกใครเลยนะคะนี่ ส่วนอีกหนึ่งเมนูเด็ดก็คือหมูเคี่ยวกับซอสผสมตับนะคะ รสชาตินี่
อันนี้แปลกมากอ่ะ
สมาพรบอกว่าคล้ายๆกับอะไรนะ
น้ำพริกกะปิ
น้ำพริกกะปิ
อ๋อจริงเหรอ
จริงนี่
เออ
มันเหมือนได้ไง
อ่ะเนี่ย
เนี่ยดูสิหน้าตาก็คล้ายนะ แล้วก็รสชาติก็คล้ายเหมือนกัน แต่เวลาทานก็จะต้องทานแกล้มกับผักด้วย หรือจะเป็นน้ำพริกของโปรตุเกสหรือเปล่า
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะเขาเรียกว่าหมูเคี่ยวกับซอสผสมตับนะคะส่วนอีกหนึ่งเมนูปิดท้ายก็คือข้าวต้มปลานะคะ
ค่ะ
ต้องลองเพราะว่าไม่งั้นจะเสียใจ เพราะว่าที่นั่นเนี่ยเนื้อปลาสดมากๆเลยนะข้าวต้มก็อร่อยแบบไม่ต้องเติมอะไรเลย
ยังไงเนี่ย นั่งข้างกัปตันตลอดเลยก็ไปกับกัปตันกัปตันก็ต้องพาไปสิไปตรงไหนก็ต้องให้มีกัปตันอยู่ใกล้ๆก็อันนี้
นะ เอออห่อหมกพยักพเยิดนะหมดหรือยังคะหมดหรือยังเนี่ย
นี่ไง
จากที่ไปมาเก๊ามา
สุดท้ายแล้ว
ข้าวต้ม
<laughs>
โหแล้วอิ่มมาแล้วปิดท้ายด้วยข้าวต้มอีกโอ้โห
นี่แต่ไม่
สมาพรไอ้
เต็มที่อะ
ทานไม่ได้จริงๆนะ
ที่เขาเล่าอันเนี้ยน่าสนใจที่เป็น
หน้าตากิน
อะไรคะ
ก้อนหินกับเลือดอะ
อ๋อ
สมัยโบราณอะ
คือแต่เดิมเนี่ยนะคะเรื่องของเรื่องคือคนโปรตุเกสเนี่ยเพิ่งมาที่มาเก๊าใช่ไหมคะ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยคนพื้นเมืองของมาเก๊าเองซึ่งเป็นคนจีนเนี่ยเขาก็จะไม่คุ้นเคยกับชาวต่างชาติ
อ่
ฝรั่งฝรั่ง
อ่าเขาก็จะแอบดูเนี่ยฝรั่งทำอะไรกินอะไรกันปรากฏว่าเขาก็แอบดูจากระยะไกล
า อ่า ค่ะ
เขาก็เห็นชาวโปรตุเกสเนี่ยต้องแบบมีเครื่องดื่มสีแดงๆก่อน
อ่า
เขาก็คิดว่าหุ้ยนี่
กิน
กิน
ค่ะ
เลือด
เลือดแน่เลย
เลือดเลือด
จากนั้นเห็นระยะไกลขนมปังที่แบบว่าทำเองกับบ้านเป็น
เออ ค่ะ
homemade เงี้ยค่ะ
เออ
ก็จะคล้ายๆกับก้อนหิน
อ่
ค่ะ
เขาบอกหุ้ยเนี่ยพวกผีอะกินเลือดกับก้อนหินเขาจะเรียกฝรั่งนะคะ
า ก้อนหิน
ที่ไปอยู่บนเกาะมาเก๊าว่าผีหมดเลย
เออ
เ
คือหน้าตา
อ๋อเหรอ
พราะว่าใช่
แปลกไงอืม
ตัวใหญ่อะไร
ใช่ตัวใหญ่แล้วก็โอ้ทุกมื้อกินเลือดกันใหญ่เลยอะไรเงี้ย
เงี้ยเนาะ
ค่ะ
เขาก็ว่ากัน
<laughs>
ก็เป็นประวัติ
อย่างนี้นะคะ
ค่ะ
จริงๆก็ไม่ตื่นเต้นบ้านเรา
ที่มา
ค่ะ
ก็กินเลือดกันประจำอยู่แล้ว
โอ้ของเราเลือดจริงๆเลย
อ๋อเลือดจริงๆด้วย
ลาบเลือด
ลาบก้อยเลือดหมูเลือดเรากินทุกอย่าง
แต่มันเป็นความสนุกนะคือเห็นแล้วจินตนาการแล้วพอมาเฉลยขึ้นมาอ๋อมันเป็นแบบนี้
ค่ะ
ใช
นี่เองนะ
่
ค่ะ
คะก็เป็นอีกหนึ่งประสบการณ์ค่ะไปสัมผัสกันได้นะคะสมาพรพาไปมาแล้วก็ไปมาเก๊าก็อย่าไปลืมชิมอาหารแมคคานิสก็แล้วกันนะคะหมายเลขโทรศัพท์ใครที่จะไปนะคะสอบถามการเดินทางได้ค่ะศูนย์
ค่ะ
สอง สาม ห้า หก หนึ่ง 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 หนึ่งค่ะ
จะไปกับกัปตันน่ะ
ไม่จะบอกว่าร้านที่ไปเนี่ยพี่เคนก็ไปนะ
อ๋อเหรอ
ที่ตรงที่ไปนั่งอ่ะพี่เคนนั่งแล้วนะ
เอ
เอ
เออ
อ
ได้แค่นี้แหละ
ได้แค่นี้
เขานั่งตรงไหนก็ไปตามนั่งตรงนั้น
ก็นั่งกับกัปตันแทนก็แล้วกัน
ค่ะ เอาละค่ะส่วนช่วงหน้านะคะ พาไปรวยกันบ้างค่ะ หาเงินหาทองนะคะ เราจะได้ไปเที่ยวมาเก๊ากันนะคะ ช่วงหน้าเป็นเรื่องราวของศิลปะค่ะ ผ่านโลกออนไลน์นะคะ ใช้เป็นประโยชน์ก็สามารถรวยได้ เดี๋ยวกลับมาติดตามแจ๋วพารวยค่ะ